มาต่อกันที่ความฮาของสองสาว ขวัญอุษามณีและเกรซ กาญจน์เกล้า ตอนนี้เพื่อนๆในวงการใครๆก็เรียกเกรซว่าอาจารย์เกรซกันทุกคน เพราะมีความสามารถเก่งรอบด้าน แต่ขวัญชื่นชมเพื่อนยิ่งกว่านั้นค่ะ เพราะยกให้เกรซเป็นคุณแม่ไปเลยค่ะ
เพราะว่าขวัญเป็นภาระของคุณแม่ตลอดเวลา ใช่ค่ะไม่ว่าจะแบบว่าในไลน์ในชีวิตจริงการปรึกษาหรือว่าเหงาก็จะโทรหาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นทุกอย่างของขวัญ
ไหว้แม่ซะลูก
ขาดคุณแม่นี่ไม่ได้เลยนะคะชีวิตขวัญเนี่ย พังเลยค่ะ
แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่มีลูกเนี่ยก็พังเหมือนกันค่ะนะคะ
คู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็มีความฮาเมื่อนั้น ติดตามผลงานของสองสาวกันได้ที่ช่องเจ็ดสี ขวัญอุษามณีกำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรัก ส่วนเกรซ กาญจน์เกล้าก็พร้อมแล้วกับบทคุณหญิงผู้แสนดีในละครลิขิตริษยาค่ะ
ข่าวสนุกสนุกมีที่สกิดบันเทิงนะครับผมผมบิ๊กณัฐชัยนะครับก็จะฝากละครด้วยนะครับละครเรื่องมรสุมสวัสดิ์นะครับแล้วก็ละครเรื่องฉันทนาสามชาตินะครับผมตอนนี้กำลังถ่ายทำครับอย่าลืมติดตามบิ๊กด้วยนะครับสวัสดีครับ